การหาอนุพันธ์ย่อยของ Function 2ตัวแปร ข้อที่ 1 กำหนด Function f(x, y) เท่ากับ 2x กำลัง5บวก 3y ลบ4บวก4 e ยกกำลัง y ข้อย่อยที่ 1 หา f(x) f(x) ก็คือ อนุพันธ์ย่อยของ Function f เทียบ x หรือ diff Function f เทียบตัวแปร x นั่นเอง โดยมองตัวแปร y เป็นเหมือนค่าคงที่ diff Function f ทีละพจน์ พจน์แรก diff 2x กำลัง5 2เป็นค่าคงที่เขียนไว้ข้างหน้า diff x กำลัง5จะได้เท่ากับ 5x ยกกำลัง4พจน์ที่2บวก 3y มองตัวแปร y เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้น diff 3y ได้0พจน์ที่3 diff ลบ4ได้0และพจน์ที่4 diff 4e ยกกำลัง y ในพจน์นี้มีตัวแปร y จึงมองเป็นค่าคงที่ diff เทียบ x จึงได้0ดังนั้นหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x ก็จะได้เท่ากับ 10x ยกกำลัง4ข้อที่2หา fy ก็คือหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y โดยจะมองตัวแปร x เป็นเหมือนค่าคงที่ diff Function f ทีละพจน์ พจน์ที่1 2x กำลัง5 diff เทียบ y ได้0พจน์ที่2 diff 3y เทียบ y ได้3พจน์ที่3 diff ลบ4เทียบ y เป็น0 พจน์ที่ 4 ดิฟ 4 e ยกกำลัง y จะได้เท่ากับ 4 e ยกกำลัง y ดังนั้นอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y จะได้เท่ากับ 3 บวก 4 e ยกกำลัง y ข้อที่ 2 กำหนด f(x, y เท่ากับ 5x กำลังสองบวก 8y บวก 7xy กำลังสองลบ 11 ข้อย่อยที่ 1 หาค่า f(x) ก็คือ diff Function f เทียบ x diff เทียบ x จะมองตัวแปร y เป็นเหมือนค่าคงที่ ดิฟพจน์ที่ 1 5 เป็นค่าคงที่เขียนไว้ข้างหน้า ดิฟ x กำลังสองได้ 2x ดิฟพจน์ที่ 2 8y ดิฟเทียบ x เป็น 0 ดิฟพจน์ที่ 3 ดิฟเทียบ x 7 กับ y กำลังสองเป็นค่าคงที่เขียนไว้ข้างหน้า ดิฟ x ดิฟ x เทียบ x ได้ 1 และดิฟพจน์ที่ 4 ลบ 11 ได้ 0 ดังนั้นหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ x ก็จะได้ 10x บวก 7y ยกกำลังสองข้อย่อยที่ 2 หา fy หรือว่า ดิฟ Function f เทียบ y ดิฟ Function f เทียบ y จะมองตัวแปร x เป็นเหมือนค่าคงที่ ดังนั้นดิฟพจน์ที่ 1 ได้ 0 ดิฟพจน์ที่ 2 เทียบ y ได้ 8 ดิฟพจน์ที่ 3 เทียบ y 7x มองเป็นค่าคงที่เขียนไว้ข้างหน้า ดิฟ y กำลังสอง ได้ 2y ดิฟพจน์ที่ 4 ได้ 0 ดังนั้นหาอนุพันธ์ย่อยของ f เทียบ y ก็จะได้ 8 บวก 14 x y